สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวนะครับ GPX นะครับ Legend 150 cc นะครับผม ปี 19 นะครับคันนี้สวยๆเลย สีเขียวเดิมๆโรงงานนะครับ สภาพเดิมเลยนะครับ สวยมากคันนี้ ชุดสีสวยนะครับ ริ้วรอยน้อยมาก ใหม่ๆเลยนะ สีเขียวอ่อนๆ ยางหน้าหลังเต็มๆนะครับ พร้อมใช้งานเครื่องยนต์สวยนะครับ เดิมๆท่อเดิมนะครับ เบาะเดิมๆนะครับ อาจจะมีรอยขนแมวบ้างนะครับ รอยข่วนนะครับ นิดหน่อย ดูเลขไมล์กัน คันนี้เลขไมล์ 11,000 โลเองนะครับ เครื่องยนต์ดีมากนะฮะ ไม่มีดังไม่มีควันนะครับ พร้อมใช้งาน ทางร้านตรวจเช็ค service ให้หมดแล้วนะครับ ร้านเราคัดสภาพมาทุกคันนะครับผม โดยรวมนะครับ ใหม่สะอาดมากคันนี้ คันนี้นะครับผมเปิดขายนะฮะ ราคาเงินสดนะครับอยู่ที่ 23,900 บาทนะครับ มีพร้อมเล่มเอกสารครบเลย ใครสนใจนะครับก็ติดต่อมาด้านบนได้เลยครับ